ครับก็ถ้าในพื้นที่ไม่มีกระแสไฟฟ้านะครับ ถ้าในพื้นที่ไม่มีกระแสไฟฟ้าแล้วเราจำเป็นมีความจำเป็นที่จะต้องใช้ตู้เชื่อมนะครับเราก็ต้องนึกถึงเครื่องปั่นไฟนะครับหรือไดนาโมไดที่ผลิตกระแสไฟฟ้าได้เพื่อให้เอาไปเชื่อมเหล็กได้ออกเหล็กได้นะครับเราก็ต้องนึกถึงเครื่องปั่นไฟเป็นหลักนะครับไม่ว่าจะเป็นเบนซินหรือดีเซลนะครับแต่ประเด็นคือพอลูกค้าซื้อเครื่องปั่นไฟไปนะครับปรากฏว่าพวก nameplate นะครับมันจะติดอยู่ประมาณนี้นะครับแต่พอเราไปดูจริงๆนะครับใน ในแผ่นกราฟตารางที่บอกไว้นะครับมันดันไม่ถึงนะครับมันดันไม่ถึงทีนี้ทำให้เพื่อนๆหลายคนกำลัง สงสัยว่าพวก nameplate พวกนี้ติดไว้ขนาดนี้เหมือนให้เราเข้าใจว่ามันผลิตกระแสไฟฟ้าได้เท่านี้แต่พอจริงๆนะครับเอาพุทนะครับมันออกมาได้แค่สองพันสองร้อยนะครับหรือ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับทำให้เพื่อนๆก็ตัดสินใจผิดพลาดในการซื้อเครื่องปั่นไฟเพื่อจะเอาไปดึงกับตู้เชื่อมนะครับในพื้นที่ที่จำกัดที่ไม่มีกระแสไฟฟ้าเลยแต่จำเป็นต้องออกเหล็กเชื่อมเหล็กนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูนะครับให้หายข้องใจนะครับว่ามันมีอยู่อย่างเดียวที่สามารถทำได้นอกพื้นที่นะครับไปดูกัน ถ้าให้ผมพูดถึงเครื่องยนต์อเนกประสงค์นะครับ ผมบอกว่าเจ็ดแรงม้า เก้าจุดห้า แรงม้าไกลๆก็แปะสติกเกอร์ได้นะครับแต่ถ้าผมบอกว่า จี เอ็กซ์ สองสองศูนย์ ตัวนี้ขนาดเจ็ดแรงม้านะครับขนาดเจ็ดแรงม้ามันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับในตัวเดียวเนี้ยตัวเดียวตัวเนี้ยมันสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้นะครับมันสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้นะครับ ผลิตกระแสไฟฟ้าออกมาแล้วนะครับมันก็ยังสามารถที่จะ เอาไปออกเหล็กได้ในตัวเดียวกันนะครับออกเหล็กได้นะครับอ่าสตาร์ทเครื่องมันจะผลิตได้แปดสิบแอมป์นะครับเร่งเครื่องสุดจะได้หนึ่งร้อยหกสิบแอมป์นะครับแล้วก็ กระแสฟ้าที่นำมาสามารถสามารถนำมาติดกับพวกหลอดไฟขนาดไม่เกินห้าร้อยวัตต์นะครับไม่เกินห้าร้อยวัตต์ได้ในขณะเครื่องยนต์ทำงานนะครับมันมีข้อดีตรงนี้นะครับคือจากเครื่องยนต์อเนกประสงค์นะครับเจ็ดแรงม้านะครับสามารถผลิตกระแสฟ้าได้สามารถนำมาออกเหล็กได้ในพื้นที่จำกัดในพื้นที่ที่ต้องการออกเหล็กแล้วไม่มีกระแสฟ้านะครับแล้วก็ไม่ต้องการเครื่องปั่นไฟหรือไดปั่นไฟให้ปวดหัวนะครับเพราะว่าไดปั่นไฟนะครับระบุสเปคเกิน แต่พอออกมาไม่ถึงทำให้ตู้เชื่อมเราเกิดการเสียหายเพราะว่าตู้เชื่อมเดี๋ยวนี้มันจะเป็นระบบอินเวอร์เตอร์นะครับอินเวอร์เตอร์คือน้ำหนักเบานะครับถ้าไฟผลิตออกมาไม่เสถียรนะครับแล้วก็เวลาเราออกเหล็กเปิดแอมป์นะครับไล่แอมป์แอมป์เยอะนะครับถ้าแอมป์เยอะมันจะทำให้ดึงกระแสไฟฟ้าเยอะนะครับทำให้ไดปั่นไฟข้อพังนะครับแล้วก็ตู้เชื่อมก็มีปัญหาแน่นอนนะครับผมเจอมาบ่อยนะครับถ้าอินเวอร์เตอร์นะครับผมแนะนำให้เพื่อนๆลองตัดสินใจดูนะครับสายช่างนะครับสายรับเหมานะครับลองพิจารณากันดูนะครับสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนสวัสดีครับ